ร้านลาบอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่หน้าใกล้ถนน ริมถนนสายเสลภูมิ คำบนสูงนี่เด้อพี่น้อง นี่ อยู่นี่ล่ะ เช้าๆ บ่ทันมีคนอยู่ มาแต่เช้ามาประเดิมร้านให้เพิ่นพี่น้อง มาประเดิมแล้วก็สั่งแบบพิเศษพร้อม ก้อยลอยเลือด เอิ้นว่าสูตรร้อยเอ็ดซะเนาะ เฮ็ดอยู่ทางร้อยเอ็ด สิมาซื้อก้อยลอยเลือดพี่น้อง เตรียมจานมาใส่พร้อม สิเอาแบบ เอิ้นว่าสูตรก้อยลอยเลือดเนาะ มื้อนี้ ทุกๆ มื้อนี่ โอ้ ทุกเที่ยวนี่เป็นก้อยสูตรร้อยเอ็ด แต่ว่าก้อยลอยเลือดมันเป็นสูตรร่วมของอีสานบ้านเฮาเนาะ สูตรของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เอาแบบ อย่าฟ้าวไป ถ้าซิมน้อย
ไม่เฮ็ดมันก็ยังว่าเอาบ่กินเนาะ
ก้อยลอยเลือด ใส่เลือดลงไปก่อนอันดับแรก เพราะว่าชื่อว่าก้อยลอยเลือดเด้
โอ้ ผักนั่นใหญ่ตัวนี้บ่ใหญ่
เอาอันปกติขายชุดเท่าไหร่ก็พ่อค้า
60 บาทครับ
60 บาท เอา 100 เลยเด้อ เอาใส่เป็นจานละ 100 เลย หั่นแบบลูกเต๋า
เอาจิ้มใส่น้ำมันทีเดียวแต่ตับ
เอาแต่ตับ เอาแต่ตับอย่างเดียวเลยจ้ะ
เอาใส่นั่นเนาะ ใส่ย้อยๆ แง่ๆ ไม่
บ่ บ่เอาจ้ะ จ้ะ เอาแต่ตับเด้อ
บ่เอา
มันบ่หลาย
เออ เอาสันใส่เข้าไป เบิดแล้วบ่ตับ
เบิดแล้ว
โอ้ย พ่อค้าก็ยอมแฮงแต่พี่น้อง
เอามาใส่เพิ่นเบิดโลด ผู้อื่นเขาจะบ่เอาหรอกตับ
แม่นอยู่
นี่ก็นั่งอยู่ไว้เขาเจ้าตัวนี้
มันมาใส่อีกนี่ล่ะ มันหน่อยโพดนี่
ก็จะตับหลายมันก็บ่แซ่บ
เอาอันนี้ เอามัน
นี่เสือมัน
จ้า เอาเสือ
สั่งมาให้พิเศษเลยดิ
เฮ้ย ทันทีเนาะพ่อค้า พอดีตับหน่อยพี่น้อง ที่จริงว่าสิมาเฮ็ดอันก้อยลอยเลือดตับ ก็เลยผสมเนื้อจักหน่อยเนาะ อย่าเฮ็ดตอนใหญ่เด้อ แข้วบ่ดี เฮ็ดตอนบางๆ น้อยๆ จ้ะ ปกติเพิ่นขายจานละชุดละ 60 แต่ว่ามื้อนี้พิเศษเนาะ สั่งแบบพิเศษพี่น้อง ก็เลยสิเป็นชุดละ 100 จ้ะ มาประเดิมร้านให้เพิ่นพร้อม
มันเป็นจั่งใดล่ะจุ
หมานละมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ร้านลาบอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่หน้าใกล้ถนน ริมถนนสายเสลภูมิ คำบนสูงนี่เด้อพี่น้อง นี่ อยู่นี่ล่ะ เช้าๆ บ่ทันมีคนอยู่ มาแต่เช้ามาประเดิมร้านให้เพิ่นพี่น้อง มาประเดิมแล้วก็สั่งแบบพิเศษ พร้อม ก้อยลอยเลือด คันแม่นปกติธรรมดาเขาก็เอิ้นก้อยเดิกแหละพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นพระกำลังสิไปบิณฑบาต ก้อยเช้า ใส่เลือดลงไป ใส่เกลือหรอบ่
ใส่แล้ว
ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา อันนี้เป็นบีเนาะ อ่ะ อยู่ใกล้ทางพี่น้อง เสียงรถ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็คั่วเอง หอมหอม ชูรส พริกป่น แล้วก็หอม คนคน คนคน นี่จานเตรียมมาพร้อมพี่น้อง เอาแบบบ่ใส่ถุงนะ บ่อยากเปลืองถุงพ่อค้า
เอาละบ่ พอแล้วบ่
แล้วเหรอบ่
แล้วแล้วครับ
เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยววางก่อน วางก่อน นี่
จังซี่ได้บ่
จ้า เทเลยจ้า พ่อค้าก็บ่มั่นใจ เสียงหอกระจายข่าวทางหมู่ 6 หมู่ 7 กำลังสิ ป๊าด เลือดพี่น้อง ปัดโธ่ สุดยอด ก้อยลอยเลือด สูตรร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง เอิ้นว่าสูตรร้อยเอ็ดซะเนาะ เฮ็ดอยู่ทางร้อยเอ็ด บ่มีบักพริกสดกับบ่
ผมบ่ได้มาครับมื้อ
อันนี้ก้อยลอยเลือดโดยแท้เด้อพี่น้อง ไป ไปกินบัดที่นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง